มารวมหัวกันดูว่ามันเป็นอย่าง มันเป็นกล่อง
ของใส่อย่างเขาคือห่อมาดีแท้
เนาะ
มันแตกหรือเปล่า ของที่มันแตกเป็นหรือเปล่าห่อมาดีขนาดนี้เนี่ย
ไม่รู้ครับ มา
ทำไมเสียงมันดังก้อง
โอ้โหครับ
นี่อย่าจะไปใช้มั่วเว้ยของไว้แค่กิน คันเบาๆนี่มึงสับไปแล้วกูรีฮู้ไอออสกูมองตามึงก็รู้แล้ว
มันก็ไม่ยากขนาดนั้นหรอกเนาะ มาอยู่
เนี่ยจับซ่อม
มา นี่ยัง เปิดดูสิมารวมหัวกันดูสิ อันแรก
มันคืออะไร
เนี่ย โอเค อ๋ออีกดื่มน้ำบ่ หัวน้ำเฮ้ วัว ก็รออันนี้ เขาไม่เห็นอย่างเอาเขาไม่ซื้อมาไม่เห็นอย่างเอา
เออมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ทำไมมันมีแบตเตอรี่ด้วย
มันมีอะไรอีก
<laughs> อ๋อ
เครื่องปั่นเหรอ
เอาไว้ปั่นเครื่องปั่นใช่ เครื่องปั่น
แล้วเครื่องปั่นที่บ้านมีเป็น10 อันแล้วเนี่ย
เครื่องปั่นของแท้อะ ของโอเดี๋ยวนี้โอยึดแล้วมาไหมครับ
เออเอาไปเถอะ
โดนยึดแล้ว
กูสิซื้อมาหาที่แตกงานสวย
โอ้ไม่หลอดด้วย
เออเนาะ
ของแท้อะ มีอย่างอีก มาเดี๋ยวจะอ่านให้
อ่านภาษาจีนนั่น
โชดโชดโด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 ด
นี่แหละภาษาจีนเบิด ไปซื้อมาให้ยังอ่ะ
ไอ้ดีมากเลยอ่ะมันไม่ขอบคุณครับโอ้จะได้ใช้อ่ะโอ้อยากใช้